นี่คือบ้านของฉัน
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 ฉันเหนื่อยแต่ฉันไม่หยุด
ฉันก็เหนื่อยแต่ว่าฉันต้องไปต่อ
ฉันต้องการรองเท้า
ฉันต้องการรถ
ฉันต้องการบ้าน ฉันต้องการโทรศัพท์
ตรงเนี้ยที่ของฉัน
ตรงนี้ที่ของฉัน
ตรงเนี้ยที่ของฉัน ตรงเนี้ยที่ของฉัน ตรงเนี้ยที่ของฉัน
ตรงนี้มันที่ของฉัน
ฉันอยู่ในที่
ตรงเนี้ยที่ของฉัน
มันหลังชนฝายังไงยังไงเราก็ต้องสู้ เราช้าไป เราเดินมาเล่นงาน มันต่อยเราโดยที่เราไม่ทันตั้งตัว ก็อยากให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมเกื้อกูลกันสัมพันธ์กันอยู่ร่วมกัน อยากให้สิ่งที่เกิดขึ้นกับที่เนี่ยเป็นประสบการณ์ให้กับที่อื่นไม่อยากให้เกิดขึ้นกับที่อื่นถ้าเรายอมครั้งหนึ่งเราก็ต้องยอมอีกครั้งหนึ่ง ผมก็กลัวไม่ใช่ไม่กลัว แต่เราก็ต้องก้าวข้ามไปให้ได้ ผมก็แค่คนที่ไม่มีการศึกษา จะเอาปัญญาอะไรไปสู้กับคนที่เรียนหนังสือ
เฮ้ยมึงก็ไปบอกน้ำมึงดิให้เปิดประตูน้ำเลย น้ำจะท่วมถึงคอแล้ว
มึงก็เห็นใจน้ำกูหน่อยเถอะวะทางกรมเขาไม่ได้สั่งมามันก็เปิดไม่ได้ และนี่กุญแจก็ไม่มีอีก
กุญแจ กุญแจอะไร
กุญแจประตูน้ำนี่แหละ
กุญแจเปิดประตูน้ำ ประตูน้ำที่ปาจีนกุญแจเปิดประตูน้ำอยู่กรุงเทพ เฮ้ยโน่นโน่น อย่ามึงนั่งกำลังลอยไปกับน้ำแล้ว ย่าไอ้ย่า
บรรพบุรุษของฉันอยู่ที่นี่ ผีปู่ผีย่าฉันก็อยู่ที่นี่ ให้ฉันย้ายฉันไม่ย้าย ฉันโตมากับผืนดินผืนนี้ ถ้าฉันจะตาย ฉันก็ขอตายที่นี่ เอาน้ำมาหุงข้าวข้าวมันก็แดงมันก็ต้องกินทั้งอย่างนั้น มันต้องใช้อาบใช้กิน ลูกหลานเรา ก็ต้องย้ายเข้าไปในเมือง มีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือเราก็เยอะนะ สร้างบ่อปลาบ่อกบใหญ่โตเอาน้ำที่ไหนเลี้ยง มันไม่มี มันเน่า มันใช้ไม่ได้ จะคิดจะช่วยอะไร ก็ให้มาถามกันบ้าง
ฉันทำนามาตลอดชีวิต เห็นนาแล้วมือไม้มันสั่น หลานกันทั้งนั้น พอโตขึ้นมาหน่อย พ่อแม่ทำนาแล้วก็ต้องช่วยเขา อยากกินหวาน